ตำรากันอีกครั้งนะคะ รอบนี้น่าจะต้องจริงจังแล้วนะคะ อันนี้นะคะ รับแบบเต็มตัวนะคะ อันนี้ห่างหายไปนานนะคะ ตั้งแต่อยู่ปตรีนะคะ ตอนนี้น่าจะขาดไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหลายวันมานี้ สภาพร่างกายอ่อนแอมากนะคะบอกเลยว่ามานั่งอ่านอ่าทบทวนความรู้เดิมนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ต้องใช้มากเลยนะคะ บอกเลยว่าอ่าถ้าใครที่กำลังมองหาสรุปมาตราคดีอาญานะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ง่ายอ่านง่ายนะคะของนกฮูกนะคะแม่มีทุกเซ็ตทุกตัวเลยนะคะ ไม่ได้ขายนะคะอันนี้แนะนำว่ามันใช้ดีอ่านดีเข้าใจง่ายนะคะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นประมวลตั้งแต่แม่เรียนอ่าปตรีใหม่ๆนะคะ อันนี้เป็นน้องกระรอกแทะนะคะกินนะคะ แต่ว่าตัดใจทิ้งไม่ได้นะคะ มีการเจิมด้วยเห็นค่ะแต่มันหายไปแล้วนี่นะคะบอกเลยว่ากลับมาอีกแล้วตัวดีตัวเดิมของแม่ ดูดูขนาดนะคะสภาพก็ยังๆแต่ไม่เป็นไรค่ะ ความรู้นะต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว ใครอยากจะมาเรียนกับแม่ใหม่อีกไหมกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะต่อปโทด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้กำลังอ่าความรู้มันรู้สึกว่าน้อยเกินไปค่ะไม่เพียงพอกับปัญหาแต่ละครั้งที่เราได้รับมานะคะแล้วก็ตอนนี้แม่ก็ว่าจะเรียนเนต่อนะคะตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งขาแล้วก็คาอยู่แบบนั้นนะคะจนมามีน้องตัวเล็กนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะน้องเริ่มโตแล้วแม่เริ่มใหม่นะคะใครที่อยากไม่เข้าใจอยากพูดคุยก็ทักทายพูดคุยกับแม่ได้นะคะถ้าเรื่องกฎหมายนี่แม่ชอบนะคะอ่าสำหรับแม่แม่แม่ demo นะคะแม่เคยเป็นติวเตอร์มาก่อนนะคะตอนจบจบรามใหม่ๆนะคะสอนสัญญาซื้อขายตัวเงินนะคะเด็กๆก็ผ่านกันเยอะนะคะนี่มี demo โอเคค่ะอันนี้แค่อยากจะมาอวดนะคะพอดีอ่ากำลังศึกษาใครฉ้อโกงยักยอกแต่ว่าอยากจะดูให้มันละเอียดชัดเจนค่ะฉ้อโกงยักยอกนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจมองหาหนังสือดีๆไปไว้อ่านก็แนะนำตัวนี้นะคะนกฮูก